คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์ราชบัณฑิต เรื่องวันพระ วันพระ คือวันประชุมถือศีลฟังธรรมในพระพุทธศาสนา เดือนหนึ่งมีสี่วันคือ วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ แรมแปดค่ำ และแรมสิบห้าค่ำ ถ้าเดือนขาดก็เป็นแรมสิบสี่ค่ำ วันพระมีชื่อเรียกอีกสองอย่างคือ วันธรรมสวนะ หมายถึงเป็นวันฟังธรรมตามปกติ และวันอุโบสถ หมายถึงเป็นวันที่อุบาสกอุบาสิกา ไปอยู่วัดถือศีลอุโบสถกัน วันพระ ที่ได้ชื่อดังนี้ สันนิษฐานกันว่า เป็นวันในพระพุทธศาสนา เป็นวันหยุดทำงานของชาวพุทธ เพื่อไปประกอบศาสนกิจเพิ่มพูนบุญบารมี ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน เช่น ให้ทาน รักษาศีล ฟังธรรม เหมือนวันอาทิตย์เป็นวันหยุดทำงานของศาสนาคริสต์เป็นต้น